โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการทำงาน Printer Portable นะครับ โดยผ่าน website กันนะครับ โดยมี solution ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่า เราได้ทำการเชื่อม Printer Portable เข้ากับ PC โดยผ่านบลูทูธนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปสร้างเว็บ เซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่ง นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งไว้ แล้วก็ทำการผูก Generic Printer เข้ากับ พอร์ต บลูทูธหรือพอร์ตคอมเนี่ยที่เชื่อม PC ไว้เนี่ย ไว้นะครับ ก็คือผูกไว้ นะครับผูกไว้เสร็จแล้วก็ให้ website เนี่ย website จะอยู่ที่ไหนก็ได้ นะครับ แล้วให้ โดยอ้างเว็บเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ แล้วก็ให้ปริ้นมาแล้วก็ปริ้นออก printer portable กัน นะครับ หลักการก็จะประมาณนี้ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไป เชื่อมต่อระหว่าง printer portable กับ PC กันก่อนนะครับไอตัว printer portable นะครับ เราก็ต้องมาดูในส่วนที่เป็น ตั้งค่าซะก่อนนะครับ ส่วนที่แรกก็คือไปดูทั่ว ว่าเราเปิดบลูทูธหรือยังนะครับ ไปดูที่ manual setup นะครับ ไปดูที่บลูทูธนะครับ โอเคบลูทูธเรามีแล้วเนาะเรามีตั้งไว้แล้ว แล้วก็ตั้งชื่อตั้ง PIN code แล้วก็ตั้งไอตัว serial com เนี่ยเป็น baud rate ให้เป็น 9,600 นะครับ 9,600 โอเค เราตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตั้งเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเชื่อมต่อระหว่าง PC นะครับ ระหว่าง PC กับ Printer Portable โดยผ่านบลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อก็เหมือนเชื่อมต่อบลูทูธปกตินะครับ ก็ add บลูทูธไป สังเกตว่าผมได้การทำการเชื่อมแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เชื่อมก็ add ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ไป search หาบลูทูธ พอเจอบลูทูธตัวนั้นแล้วก็เลือกบลูทูธแล้วก็ใส่ PIN code ไป มันก็จะเข้ามาประมาณนี้ โอเค เราได้เชื่อมต่อกับ PC ระหว่าง PC นะครับ PC ตัวนี้ อาจจะเห็นไหม คือระหว่างตัวนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ PC กับ Portable เรียบร้อย ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องทำการผูก พอร์ตบลูทูธเนี่ย เข้ากับ generic port นะครับ generic printer โอเคเราก็ไป add generic printer มา อันนี้ผม add มาแล้วนะครับ add มาแล้วก็คือวิธีการ add ก็คือ add printer ปกตินะครับ ไป add เลือกพอร์ตใดก็ได้ไปก่อน แล้วก็เลือก หาที่ว่า generic แล้วก็เลือก generic text only มานะครับ ก็จะเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ย เราก็ไปเซตพอร์ต COM นะครับ ซึ่ง เราผูกไว้กับ บลูทูธแล้วนะครับ จากตัวนี้ผมได้เช็คดูแล้วว่าพอร์ต บลูทูธ ระหว่าง PC เครื่องผมเนี่ยกับ printer portable เนี่ยก็คือพอร์ต COM 9 ผมก็เอาพอร์ต COM 9 เนี่ย ไปเซตให้ generic port generic printer นะครับ ก็คือพอร์ต COM 9 นี้ ปึ๊บ ก็เท่ากับว่าเครื่องนี้สามารถปริ้นผ่าน พอร์ตบลูทูธโดยผ่านพอร์ต COM 9 เนี่ยออกได้นะครับ โดยผ่าน generic printer นะครับ เรา test ดูก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ใช้ตัวเดิมในการ test นะครับ อันนี้ปริ้นผ่าน generic text นะครับ สังเกตว่าก็จะ ปริ้นได้โดยผ่านพอร์ต COM 9 ในเครื่องนี้นะครับ แต่ในที่นี้เราจะ ให้ website นะครับ ก็คือ ให้ website เนี่ยปริ้นผ่าน generic text ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้สร้าง website ตัวนึงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ สร้าง website มาแล้วนะครับ หน้าตา website ที่ผมสร้างมาก็จะประมาณนี้เบื้องต้นนะครับ ก็จะมี ข้อความเนี้ยก็คือ เราจะให้ปริ้นออก generic text นะ แล้วก็กดปุ่มปริ้นเนี่ย ก็ให้ไป ส่งคำสั่งเนี่ยไปให้ printer generic text ปกติเลย แล้วก็ให้ปริ้นออกไป นะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถอยู่ไกลจาก printer portable อยู่ไกลจาก printer portable นี้ได้ ก็สามารถที่จะปริ้นได้นะครับ โอเค เราจะลองปริ้นดูนะครับ อันนี้คือใน website ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ผมลองปริ้นดู โอเคครับ ก็ ปริ้นผ่าน website ได้นะครับ โดยผ่าน generic text ข้อดีก็คืออยู่ไกลนะครับ อยู่ไกล printer portable ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราปริ้น printer portable ผ่านบลูทูธเนี่ย มันก็จะอยู่แค่อยู่ใกล้ๆ ไม่เกิน 5-6 เมตร แต่ที่โดยหลักการ solution นี้ ก็ปริ้นได้นะครับ ไกล 5-6 เมตรเนี่ยก็ขออยู่ในวงเดียวกันนะครับ วงแลนเดียวกันก็สามารถที่จะปริ้นได้ หรืออยู่คนละวงก็ยังจะได้นะ เพราะว่ามันผ่าน website นะครับ ผ่าน website โอเคครับสำหรับหลักการ ปรินเตอร์โดยปริ้นจาก website ออก printer portable ได้ ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ